สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ หนุ่มคนดังเสียชีวิตในอ้อมกอดแฟนสาวกระทันหันในวัย สามสิบ ปี รู้สาเหตุสะเทือนใจมาก เมื่อวันที่ สอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้รับรายงานจากเพจ World From ข่าวสารต่างประเทศ โพสต์ภาพนักเพาะกายชายรายหนึ่ง พร้อมระบุข้อความว่าข่าวเศร้าของคุณโจไรเนอร์ จากไปในวัย สามสิบ ปี ในอ้อมกอดของแฟนสาวหลังจากมีอาการปวดคอเมื่อสามวันก่อน ซึ่งไม่รู้สาเหตุ โจรินเนอร์ ผู้ทรงอิทธิพลด้านฟิตเนสมีชื่อเสียงระดับโลกชาวเยอรมัน ส่วนหนึ่งอาศัยอยู่ที่ประเทศไทยและดูไบ เขาเป็นนักเพาะกาย มีชื่อเสียงระดับโลก เขาเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครต่อใครหลายคน เพราะเป็นคนที่เข้าถึงได้ง่าย โดยเฉพาะการคุยเกี่ยวกับการออกกำลังกาย เขามีช่อง YouTube ว่า โจ เดอะติส แนะนำการออกกำลังกาย เรื่องราวการจากไปของเขาถูกโพสต์ลงในโซเชียลของแฟนสาว และเพื่อนในไม่กี่ชั่วโมงกำลังเป็นข่าวดังไปทั่วโลก ผู้คนที่รักการออกกำลังกาย และมีเขาเป็นแรงบันดาลใจ ต่างมาแสดงความเสียใจ เพิ่มเติมจากข้อมูลแฟนสาว สาเหตุของโรคเส้นเลือดสมองโป่งพอง เขามีอาการปวดคอ เขาบ่นปวดคอเมื่อ สองถึงสาม วันก่อนหน้านี้ ก่อนเสียชีวิต ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวรินเนอร์ด้วยนะคะ ขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังกระแสข่าวดัง ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ